สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องนี้เป็นช่องที่นำทุกเรื่องราวในการที่จะฝึกใจยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นก็คือการยกระดับจิตวิญญาณก่อนการจะยกระดับจิตวิญญาณก็ต้องปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้ เมื่อจิตมันตื่นรู้มันก็จะไม่ทำความชั่วครับจะชั่วมากชั่วน้อยก็ไม่ทำ นะแต่เราปฏิบัติกันไปตาม แบบมาตรฐานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก การปฏิบัติกายก็คือการรักษาศีลบังคับกายก่อนไม่ให้ชั่วนะครับศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เป็นอธิศีลเมื่อควบคุมกายได้ด้วยศีลนะครับเราก็มาฝึกใจด้วยนะครับนำกำลังใจให้เข้าถึงพรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมื่อพรหมวิหารสี่มันเกิดขึ้น สภาวะทางอารมณ์ด้านจิตใจของเราเนี่ย ทีนี้ศีลห้านี่สบายแล้วไม่ต้องบังคับแล้วมันเป็นโดยอัตโนมัติเพราะใจเรามันมีความรักความสงสาร นะครับมันก็จะไม่ไปละเมิดศีลโดยเด็ดขาด นะครับ เมื่อทุกอย่างครบแล้วเนี่ยมันก็ไปปฏิบัติต่อก็คือในด้านของบารมี10อย่าง นะศีลบารมีพรหมวิหารบารมีเมต ปัญญาบารมี ทานบารมีนะสำคัญมากเรื่อง บารมีทั้ง10ประการเนี่ยเราลองเข้าไปศึกษาดูแล้วปฏิบัติให้ครบทั้ง10อย่างปริมาณนั้นก็ทำกันไปตามกำลังครับปฏิบัติบารมีต่างๆไปตามกำลังของเรา นะ หลังจากที่บารมีทั้ง10ครบแล้วเรามาควบคุมกรรมบท10ด้วยเอากรรมบท10มาประกอบในการปฏิบัติธรรมนะครับกรรมบท10ก็ถ้าเราอยู่ในศีล5อยู่แล้วเนี่ยกรรมบท10ก็จะเพิ่มในศีล5นั่นแหละครับทางกายทางวาจาทางใจนะฮะถ้าเรา คิดนะฮะเราไม่ละเมิดศีล5แต่เราคิดที่จะละเมิดอันนี้เราผิด ในด้านของกรรมบท10นี่ผมพูดให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปซับซ้อนมากเหมือนหลักวิชาการ ครับ ก็คือกรรมบท10เนี่ยมันควบคุมกายควบคุมวาจาแล้วก็ควบคุมใจด้วย ครับ ก็คือไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้สังคมถ้าเราควบคุมตรงนี้ได้เนี่ยมันไม่มีทางที่ ความคิด วาจา หรือการปฏิบัติเนี่ยที่จะทำให้ผู้คนสังคมเดือดร้อนนะครับถ้ามันดูแลสภาวะจิตของเราได้ควบคุมกายของเราได้เนี่ยมันไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอย่างแน่นอน นะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แน่ถ้ารักษาตรงนี้ได้พอรักษาตรงนี้ได้แล้วนะเราก็ค่อยๆฝึกในการลดกิเลสอะไรก็ตามที่เรามองเห็นแล้วว่ามันเป็นกิเลสนะกิเลสตั้งแต่ตัวใหญ่ๆที่เรามองเห็นง่ายแล้วก็ฝึกมันก่อนมันง่ายเรารู้ตัวแล้วก็ไล่ลงมานะครับไล่เรียงลงมาจนถึงตัวเล็กๆจนไปถึงกิเลสอนุสัยเล็กๆเนี่ยเราอาจจะยังมองไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเราปฏิบัติสมาธิภาวนาวิปัสสนาภาวนาไปด้วย สมาธิภาวนามันทำให้จิตเราสงบ พอจิตเราสงบมันจะมีความละเอียดนะครับมันจะมีความละเอียดและเมตตาไมมันจะมองเห็นนะครับสิ่งที่ ไม่ดีเขาเรียกสิ่งชั่วเล็กแม้เพียงเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในจิตของเราเนี่ยเราจะรู้เราจะมีสติรู้เท่าทันขึ้นมามันจะรู้เองโดยอัตโนมัติถ้าจิตของเรามีความละเอียดแต่ถ้าเมื่อใดจิตของเรายังหยาบอยู่นะครับ ยังมีกิเลสอยู่มากมาย นะยังมีโทสะโมหะอยู่มากมายมันไม่มีวันที่จะไปมองเห็นกิเลสที่เป็นอนุสัยเล็กๆได้กิเลสเราก็ยังคาอยู่อย่างนั้นตลอดไอ้ตัวนี้แหละครับทำให้เราเกิดอย่างไม่รู้จบไม่รู้สิ้น นะครับการปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นสิ่งสำคัญเพื่อจิตละเอียดแล้วเราก็จะมองเห็น ในเรื่องของตัวกิเลส พอมองเห็นตัวกิเลสจิตมันละเอียดมันก็ส่งให้เกิดปัญญา ปัญญาเราละเอียดตามครับพอปัญญาเราก็มาพิจารณานะครับไอ้เรื่องของกิเลสในการลดตัดกิเลสวิปัสสนาญาณนั่นเอง ครับเมื่อเราทำแบบนี้ครบ บางทีเราปฏิบัติธรรมแล้วเราเกิดความเบื่อหน่ายนะครับอย่างเช่นสายสุขวิปัสสโกเนี่ยท่านฝึกในด้าน การไปลดกิเลสอย่างเดียวเลยบางทีอาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย อันนี้มันเกิดขึ้นกับนักปฏิบัติธรรมทุกคนนะครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเล็งเห็นตรงนี้อยู่แล้วท่านก็เลยแบ่งสายวิชาออกมาอีก3สายนะครับให้มาเรียนฝึกเพิ่ม นะครับไม่ใช่อยู่แค่สุขวิปัสสโกอย่างเดียวแหละ สุขวิปัสสโกด้วยพอเบื่อก็มาเรียนการเพิ่มก็คือสายเตวิชโช ชละพิญโยปฏิสัมพิทัปปัตโต มโนมยิทธินะครับ เขาเรียกว่าวิชา3แล้วก็มโนมยิทธินี่เป็นพิเศษแยกมาต่างหากมาฝึกเอาความรู้คุณสมบัติพิเศษกันนะครับตรงเนี้ยมันจะทำให้จิตของเราไม่เกิดความเบื่อหน่ายเพราะว่าจริตคนเราเนี่ย มันมี6จริต คนบนโลกมี108จำพวก นะครับความต้องการของผมรู้สึกทางจิตใจย่อมมีความแตกต่างกันทำอะไรไปเดี๋ยวเบื่อเบื่อเอาเบื่อก็มาฝึกตรงนี้เพิ่ม ไอ้เรื่องการฝึกคุณจะเรียนคุณสมบัติพิเศษไปเหาะไปเห็นตาทิพย์อะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องเรียนวิชาบังคับนี้ด้วยแล้วก็ไปเรียนเพิ่ม เอาคุณสมบัติพิเศษ นะครับต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่ว่าเรียนคุณสมบัติพิเศษอย่างเดียวกิเลสลดกิเลสไม่ทำมันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้มันฝึกเรียนไปแบบตกนรกถ้าจะเรียนไปแบบไม่ตกนรกหนีอบายภูมิจะต้อง ฝึกลดกิเลสตัดกิเลสคือสายสุขวิปัสสโกแล้วก็มาฝึกเพิ่มก็คือเอาคุณสมบัติความรู้พิเศษ ใน3สายวิชารวมถึงมโนมยิทธิอันนี้ก็ทำให้จิตใจเรามันรู้สึกตื่นเต้นได้รู้ได้เห็น ไอ้สิ่งลี้ลับนะครับดวงจิตวิญญาณภูตผีปีศาจเทวดานางฟ้า พรหมพระอรหันต์ท่านอยู่ดินแดนพระนิพพานมีไหมแต่พอพูดถึงดินแดนพระนิพพานแล้วถ้าเป็น ฌานโลกีนะครับถึงแม้ท่านปฏิบัติทิพจักขุญาณได้แล้ว แต่ท่านยังไม่สามารถทำจิตให้เป็นอริยเจ้าได้ท่านจะไม่สามารถเห็นดินแดนพระนิพพาน ว่าพระอรหันต์ท่านอยู่อย่างไรนะครับอันนี้คือความเป็นจริงผมนำความเป็นจริงมาพูดที่พูดนี่เพราะว่าทราบตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็นำมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยคุณสมบัติความรู้พิเศษนี่แหละที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง สงเคราะห์แนะนำ นะแต่การปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย นะเราต้องทำความเข้าใจรากฐานสำคัญทั้งหมดก่อนพอจิตละเอียดแล้วเราจะเข้าใจในสิ่งที่คุณครูบาอาจารย์ท่านสอนแต่พอพูดถึงครูบาอาจารย์หลายท่านก็อ้าวเราฝึกทางนู้นมาอย่างนั้นแล้วเราจะต้องมาฝึกทางนี้ยังไง นะท่านถนัดศรัทธาถนัดทางไหนก็ฝึกได้ครับอาจารย์ไหนก็ฝึกกันได้ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเราเราจะพบเจอคุณครูบาอาจารย์แบบไหนนะครับจริตท่านเป็นอย่างไร นะฮะถ้าหากท่านมีบุญบารมีกับอาจารย์องค์อื่นท่านก็ต้องปฏิบัติกับอาจารย์องค์อื่นแล้วท่านปฏิบัติแล้วท่านมีความเข้าใจท่านพบกับความสุขในเบื้องต้นถือว่าท่านก็บรรลุในเบื้องต้นเช่นกัน นะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมศรัทธานะครับในองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุด เพราะ คำสอนคำแนะนำ ของหลวงพ่อที่มาแนะนำขยายความต่างๆ ทำให้เราเข้าใจง่ายพอเข้าใจง่ายเราปฏิบัติง่ายพอปฏิบัติแล้วมันไปถึงจุดตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกจริงๆผมจึงเชื่อมั่นนะครับทีนี้นักปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ยบางทีพอปฏิบัติธรรมไปแล้วนะฮะ ไปเห็นไปทราบหรือไปเคยเจอไปฝึกกับอีกสำนักหนึ่งท่านบอกว่า จะต้องบังคับกาย นะฮะทรมานกายให้หนักเข้าไว้ บ้างก็ปฏิบัติกันแบบสุดโต่งกันไปเลย ครับ หลายท่านก็มีความสงสัยอ้าวแล้วอย่างนี้แบบไหนถูกแบบไหนผิดมันไม่มีแบบไหนถูกแบบไหนผิดครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องดูว่าเรามีจริตจริยาชอบแบบไหน ทีนี้เรื่องการบังคับกายจนเกินไปเนี่ยเราก็ต้องมาย้อนมาดู คำแนะนำสั่งสอนจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระองค์ทรงแนะนำบอกว่าให้ปฏิบัติ ในสายกลาง นะครับคือไม่ย่อหย่อนจนเกินไปไม่ตึงจนเกินไปและจงละส่วนสุดสองอย่างด้วยกันส่วนสุดสองอย่างนั้นมีอะไรบ้าง จงอย่าทรมานกาย จนเกินไป เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย กับอย่าอยากอย่าหมกมุ่นในความสุขมากจนเกินไปเพราะการ ความอยาก ความหลงความหมกมุ่นต่างๆมันทำให้เราอยากสบายอยากจะเสพแต่กิเลสมันทำให้ย่อหย่อนต่อการปฏิบัติก็คือผมสรุปรวบรัดกระชับก็คืออย่ามีอารมณ์ความอยากสารพัดอยากเนี่ยอย่าอยากจนเกินไปอยากแต่พอดีแต่ในขณะปฏิบัติวางลงไว้ชั่วคราวจะให้ตัดนะมันตัดไม่ได้ผมทราบเพราะว่าเราไม่ใช่พระอรหันต์นะครับเราวางลงชั่วคราวในขณะปฏิบัติธรรม แล้วก็คืออย่าทรมานกายจนเกินไป คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคนะครับอย่าทรมานกายจนเกินไป มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าการทรมานกายนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงทดสอบมาแล้วผ่านมาแล้วจึงมาแนะนำเรานะเขาฝึกเน้นกันที่อารมณ์จิตให้กำลังใจของเรามันทรง นะฮะมันทรงอยู่ได้แล้วก็ เอาอารมณ์ใจเราให้มันเข้าถึงในธรรมะแต่ละอย่าง ครับแต่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการลดกิเลสการตัดกิเลสเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมนะครับหลายๆคนก็จะมองทุกสิ่งทุกอย่างนะเอามาฝึกเอามาปฏิบัติผมเองก็มองทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเอามาเป็นวิปัสสนาญาณนะครับไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ปฏิฆะถูกเขากล่าวหาใส่ร้ายให้ความหรือมีปัญหาขัดแข้งขัดขาสิ่งต่างๆเหล่านี้เรานำมาเป็นวิปัสสนาญาณเราต้องขอบคุณเหตุการณ์ปฏิฆะต่างๆที่เข้ามาสู่ตัวเราเนี่ยขอบคุณเรื่องอะไรครับเพราะว่าเขาทำให้เราทุกข์กายทุกใจขอบคุณครับที่เขาเอาธรรมะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พยายามยัดเยียดมอบให้เราเมื่อเราเจอแบบนี้แล้วเราอย่าขาดทุน เราต้องนำมาพิจารณาในด้านของวิปัสสนาญาณว่านี่เห็นไหมเพราะเรามีร่างกายเพราะเรามีตัวตนนี่แหละจึงได้เจอแบบนี้ นะครับแล้วเราจะเอาอีกไหมอยากจะเกิดอีกไหมมันเพียงพอหรือยัง มันเหนื่อยไหมที่มาเจอแบบนี้ จิตเราจะตอบเราเองในใจไม่ต้องไปถามใครนะครับอย่างผมนี่ผมก็ไม่ได้ถามใครคำตอบมันอยู่ในใจทั้งหมดเพราะอารมณ์ใจผมเข้าถึง ในความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ ครับการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องนำรอบๆตัวเราทั้งหมด นำมาเป็นวิปัสสนาญาณขึ้นอยู่กับปัญญาที่เราจะมองนะมองตัวร่างกายไว้ครับ สำหรับส่วนตัวผมนะและผมก็มาแนะนำว่า หากท่านชอบในการที่พิจารณาร่างกายแหละเราก็มองร่างกายไปด้วยถึงแม้ท่านจะยังมองไม่เห็นว่าตับไตไส้พุงเป็นอะไรยังไงไม่เป็นไรท่านให้มองว่าร่างกายเรามันสุขหรือทุกข์กันแน่ ไอ้ที่เราโดนปัญหาต่างๆเข้ามาสู่ตัวเราเพราะเรามีร่างกายใช่ไหม ถ้าเราไม่มีร่างกายซะแล้ว ใครจะมารังแกกลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีเรา เพราะไอ้ตัวร่างกายนี่แหละเมื่อเราคิดได้อย่างนี้แล้วเราใช้ปัญญาว่าเราจะไม่เอาอีกต่อไปในชาติหน้าแต่ชาตินี้ให้มันเป็นชาติสุดท้ายไปก็แล้วกันชดใช้ตรงนี้ไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยก็คือวิปัสสนาญาณทำให้สภาวะจิตเราก้าวขึ้นสูงอีกขั้นหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรารอบด้านทั้งอารมณ์ปฏิฆะสิ่งที่มากระทบกระทั่งทั้งหมด นั่นคือธรรมะขั้นสูงที่มามอบให้เรานำจิตเข้าไปพิจารณาใช้ปัญญาพิจารณา ครับก็คือสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาถ้าใจเรามันสงบ มีสมาธิมีความละเอียดมันจะใช้ปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ทั้งหมดครับตัวร่างกายตัวเดียวผมใช้ตัวนี้ตัวอื่นมันจะตามมาเองนะครับทำให้เราเบื่อ เบื่อตัวนี้ไม่ใช่ต้องไปฆ่าตัวตายแบบพระโคธิกะ นะครับอันนั้นเราต้องใช้ปัญญาเพราะว่าพระโคธิกะท่านทำกำลังใจถึงพระนิพพาน ท่านจึงได้ฆ่าตัวตายและถึงพระนิพพานจริงแต่อย่างพวกเราขืนไปฆ่าตัวตายอารมณ์ใจเราไปไหนครับ จิตเต สังกิริเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองตายไป ก็ไปสู่อบายภูมิแดนทุกขติคือที่ไป นะเรายังทำจิตไม่ถึงเราก็ต้อง ใช้ปัญญาพิจารณาว่าเอาโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราณวันนี้ในปัจจุบันเนี้ย เราจะให้เกิดเป็นครั้งสุดท้ายชาติสุดท้ายครั้งสุดท้ายในที่นี้ก็คือชาติสุดท้าย หลังจากที่หมดหน้าที่ในชาตินี้แล้วจบกันนะครับจบกันแค่นั้นเราไม่เอาอีกแล้วจะถึงพระนิพพานหรือไม่ถึงไม่รู้แต่เราตั้งจิต ปรารถนาแบบนี้ไว้ จิตมันจะมีสัญญาความเคยชินถึงแม้ตอนเราจะสิ้นลม เราไม่ได้ภาวนาอะไรเลยแต่เราคิดอยู่อย่างนี้อยู่บ่อยๆเนืองๆเนี่ยจิตมันอารมณ์มันเป็นฌานครับมันมีสัญญาความทรงจำกับจิตใต้สำนึกของเราเมื่อเราสิ้นลมปั๊บ จิตมันจะพุ่งไปตาม กำลังของสัญญาที่มัน memory เอาไว้ที่มันบันทึกเอาไว้ในจิตใต้สำนึกของเราไปพระนิพพานแต่การปฏิบัติแบบนี้คิดแบบนี้เนี่ยเราจะต้องปฏิบัติพื้นฐานมานะครับอย่างที่ผมบอกก็คือศีล รักษาให้ครบ5 8 10 227 พรหมวิหาร4ให้มีบารมี10ให้มี และต้องปฏิบัติ อย่างไหนมากอย่างไหนน้อยอันนั้นไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับโอกาสตามอัตภาพคือสถานภาพของตัวเราที่จะพึงปฏิบัติได้ แล้วก็คือการปรารถนาดินแดนพระนิพพานไว้อย่าลังเลสงสัยในคุณพระพุทธเจ้าอย่าสงสัยในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับอย่าสงสัยในคำสอนก็คืออย่าสงสัยว่าอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นศีลเนี่ยมันจะมีความสุขจริงเหรอไม่จริงหรอกมั้งอะไรประมาณนี้คือความสงสัยหรือไปสงสัยพระพุทธเจ้า ดีจริงเหรอเก่งจริงหรือเปล่า อันอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีความมั่นใจในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีความมั่นใจในคำสอนของพระองค์แต่เราจะสงสัยผู้แนะนำเราได้นะครับ ว่า สอนถูกหรือเปล่า แนะนำถูกหรือเปล่า สงสัยได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าสงสัยในคำสอน แค่นั้นเองครับแล้วมีใจปรารถนาดินแดนพระนิพพานไว้ เพียงเท่านี้แหละ ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆทุกวันจิตมันมีความเคยชิน ตายไปเนี่ย นะครับนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ผมกล้าพูดครับว่า เราหมดสิทธิ์เขามาให้เราเข้าถ้าขืนเราปฏิบัติแบบนี้เราเข้าไปในเขตอบายภูมิโดยเฉพาะเขตนรกเนี่ยนะครับท่านพญายมยมทูตเนี่ยกายระเบิดหัวระเบิดนะครับอยู่ไม่ได้ พังทันที นะครับเพราะมันเป็นกฎ แค่เราภาวนานิดเดียวก็เข้าแดนนรกไม่ได้แล้ว นี่แหละที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เราปฏิบัติรักษาฐานก็คือภาควิชาบังคับความดีก็คือศีล รักษาให้ครบบารมี10พรหมวิหาร4อย่าสงสัยในคำสอนอย่าสงสัยในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าลังเลสงสัยในพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกแต่สงสัยในสมมุติสงฆ์ได้ แต่อย่าสงสัยในพระอริยสงฆ์ นะครับก็ต้องดูปฏิปทาของแต่ละท่านไปนะครับขึ้นอยู่กับ ฐานความเข้าใจของท่านแต่ละท่านก็จะเข้าใจแตกต่างกันท่านใด ที่ ประสบการณ์เนี่ยนะครับผมใช้คำว่าประสบการณ์ที่ผ่านการ พบครูบาอาจารย์มาน้อยก็จะอาจจะไม่ทราบอาจจะแคบสักนิดนึงแต่ถ้าพบครูบาอาจารย์มามากมายหลากหลายประเภทท่านจะสามารถแยกแยะประมวลผลออกได้ชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรแต่ท่านจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าท่านนำความดีมาสอนเราก็ ปฏิบัติความดีตามที่แนะนำมานะครับส่วนตัวของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นมันเรื่องของท่านเราดูที่ตัวของเราจิตใจของเราในแต่ละวัน เรามีกิเลส มากหรือน้อยกิเลสมันลดลงมั่งไหมความโลภความอยาก นะฮะความโกรธความหลงมัวเมาในสิ่งต่างๆถ้ามันลดลง นะครับถ้ามันลดลงนั่นแหละสภาวะจิตของเราใช้ได้ แต่สิ่งที่ผมพูดมานะฮะที่บอกว่าถ้าปฏิบัติในศีล ไม่ลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัย ปรารถนาดินแดนพระนิพพาน มั่นคงในศีลห้าด้วยนะครับผมมีหาร4กรรมบท10บารมี10เท่านี้แหละครับ ปฏิปทาแบบนี้ท่านคือพระอริยเจ้า พระโสดาบัน นะฮะก็คือต้องมีสังโยชน์นะครับต้องละสังโยชน์3ด้วยก็คือมีความรู้สึกว่าเกิดมาแล้วเราต้องตายรู้สึกแค่นี้พอไม่ต้องไปรู้สึกว่ากายไม่ใช่ของเราเราไม่มีในกายนะฮะกายไม่มีในเราอันนั้นเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ที่ท่านได้แล้ว แต่อย่างเราอารมณ์พระโสดาบันเนี่ยก็คือมีความรู้สึกในใจว่าเราเกิดมาเราตายแน่ใครเกิดมาใครตายแน่ นะครับตายกันแน่ๆมีความรู้สึกเท่านี้ วิจิกิจฉาคือไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าศีลปตาปามาสคือรักษาศีลครบบริบูรณ์เห็นไหมฮะที่ผมบอกมาตอนต้นมันครบหมดแล้วล่ะ อันเนี้ยถ้าปฏิปทาแบบนี้ใจ เรารักษาแบบนี้ได้แสดงว่าเราคือพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันจะเป็นสัตตะขัตตุงโกลังโกละหรือเอกพุชีไม่เป็นไรนะครับ เมื่อใจเราเข้าถึงตรงนี้แล้วอย่างน้อยที่สุดเราหนีอบายภูมิได้แล้ว นะครับ ชิวๆแล้ว ส่วนเราจะเข้าถึงพระนิพพานหรือไม่ ไม่เป็นไรให้เราตั้งใจปรารถนาพระนิพพานไว้และปฏิบัติลดกิเลสไปเรื่อยๆนะครับไม่แน่นะครับพอวันแรกท่านก้าวเข้าสู่การเป็นพระโสดาบันเนี่ยวันรุ่งขึ้นใจอารมณ์ใจท่านตัดตูมเดียวท่านเป็นอรหันต์เข้าพระนิพพานเลยก็ได้ แต่เราเป็นฆราวาสเนี่ย ถ้าวันใดที่เราเข้าอรหันต์เนี่ยเราต้องตายนะครับ จะอยู่ข้ามคืนไม่ได้เลยนี่คือ สิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกมา หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็มาแนะนำมาบอกเล่าให้ลูกหลานได้ฟังกันนะครับถ้าเราเป็นพระอรหันต์โดยที่เราไม่ใช่บวชเนี่ย เราจะต้องตายทันทีเข้าพระนิพพานทันที จะข้ามคืนไม่ได้เลยอันนี้มันเป็นกฎถามว่าใครตั้งผมก็ไม่ทราบพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ทรงตั้งแต่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ นะครับอันเนี้ยผมมองว่าเป็นกฎของจักรวาลเขาซึ่งมีมาตั้งแต่กำเนิดจักรวาลการระเบิดของบิ๊กแบงอะไรนู่นเลยครับถ้าพูดไปเยอะยาวก็เราคุยกันเพียงเท่านี้ว่าการฝึกใจนะฮะเราต้องฝึกในฐานปฏิบัติ ก็คืออย่างที่ผมบอกมารักษาอารมณ์ใจทรงกำลังใจให้ดี นะครับให้ดีแล้วก็ปฏิบัติสมาธิภาวนาวิปัสสนาภาวนาจิตละเอียดจิตละเอียดมันก็มีสติในการใช้ปัญญาพิจารณาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ครับแล้วตั้งใจปรารถนาพระนิพพานไว้ หากเราเบื่อในการที่จะฝึกแต่แบบนี้อย่างเดียว องค์พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแยกสายวิชาความรู้พิเศษให้เราไปเรียนไปฝึกเพิ่มด้วย ก็คือการสร้างทิพจักขุญาณการสร้างญาณแปดให้เกิดขึ้นก็คือมีคุณสมบัติพิเศษไม่ต้องไปเอาหอเหินเดินอากาศครับ เราฝึกคุณสมบัติพิเศษนี้มันก็ทำให้เรา แก้เบื่อได้แล้วนำไอ้สิ่งที่เราได้เนี่ยทิพจักขุญาณอย่างน้อยนะครับ ก็คือความรู้เหมือนตาทิพย์เนี่ย ไปส่งเสริมในการลดกิเลสของเราได้อีก ทีนี้จะนำไปส่งเสริมได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกำลังปัญญาของเราถ้าคนที่มีกำลังปัญญาสามเขาก็จะ ทำในสิ่งที่สามเขาก็ไปอยู่กับเทวทัตนะครับความรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นความรู้ขั้นสูงความรู้พิเศษทางนั้นไม่มีอะไรดีกว่าเลวกว่านะครับดีเสมอกันวิเศษเสมอกันเพียงแต่เราจะใช้ปัญญามองเห็นเพียง ใดเท่านั้นเองครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็เลยคุยกันถึงในเรื่องการฝึกใจ นะฮะการฝึกใจสำคัญมากเราลดกิเลสได้มากเราก็ไปฝึกความรู้พิเศษได้ไว ผมพูดเพียงเท่านี้แหละครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าอยากฟังอยากชมอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับขอบพระคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ